ไอ้ที่แดงๆไม่ใช่ผึ้งนะครับผม ถุงย่ามเด็กนะครับ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวตอนเย็นครับผม จะ5 โมงแล้ว มาตีผึ้ง เจอไว้นะครับผมรังใหญ่แล้วก็ สูงโหดเหมือนกันรังนี้นะครับผมอ่ะนี่น้องชาย
สวัสดีครับ
แล้วนี่
สวัสดีครับ
แล้วก็มากับช่างโอนะครับผม5 คนอ่ะเจ้าตัวเล็ก
สวัสดีครับ
นี่ช่างโอ ฝากกดติดตาม
ลุย
น้องด้วยนะครับผม
แล้วมาดูกัน
ช่างโอคนล่าผึ้งนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันข้างบนนะครับ รังนี้ทั้งใหญ่ทั้งสูงครับผม ถ้าขึ้นไปกล้องไม่นิ่งก็คือว่าสั่นนะครับผม เสียว กลัวความสูงด้วยครับ แต่ก็ต้องตีครับไปครับ ขึ้นมาได้ครึ่งนะครับผม สูงนะครับผม โอ้โห พอดีโอขึ้นมาด้วยครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> นู่น
คนละต้นครับ
คนละต้น โอ้ยผมบอกแล้วสั่นเขาเหนื่อยอะ <laughs> อย่าถือสานะครับผมกล้องสั่นสูงครับผม นี่เพิ่งได้ครึ่งนะ ไป เดี๋ยวขอขึ้นต่อนะครับ อ่ะถึงผึ้งแล้วครับผม แกนะครับเจอไว้นานแล้วด้วยช่างโอขึ้นปาดนะครับผม ผมอยู่ข้างล่าง <laughs> เหนื่อย ไปเดี๋ยวดูตอนลงครับผม อ่ะตอนนี้ช่างโอกำลังจะตัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเอารังใส่ถังแกนะครับผมโอ้โหใหญ่แต่แก่นะครับ ไม่เป็นไรเจอนานแล้วครับผม สูงครับโอ้โหนู่นครับผม นู่นเห็นควัน รังนี้สูงมากนะครับผมใหญ่ด้วย สั่นไปหมดแล้วครับผม ไม่เคยขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ นู่นครับผมผึ้ง โอ้โหใหญ่ครับผม เนี่ยครับผม แก่ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างล่างครับ อ่ะตอนนี้ตัวจับใบนะครับผม อากาศมันเย็นนะครับผม ตีกันตอนเย็นด้วยผมไม่ค่อยจะว่างนะครับผม ไปโอ้กำลังตัดครับโอ้โหกล่องกันเนาะ ไม่ได้โพกหน้านะครับผม สูงเหลือเกิน ทีแรกใส่รองเท้าผ้าใบขึ้นมามันลื่นนะครับผมต้องถอดออก ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างล่างครับ เสร็จแล้วครับผมกำลังโรยช่างโอกำลังโรยนะครับไปโรยเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นู่น โรยแล้วครับผม ติดกิ่ง แก่นะครับผมโอ้โหแดงเป็นสีกาแฟเลย อยู่นาน เจอนานแล้วด้วยครับผม เกือบ เดือนนะครับผมแล้วก็มาเกาะ ตั้งเมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้นะครับผมอันนี้ตามตัวเจอนะครับผมกินดอกทองอุไรนะครับ เราก็ไม่มีเวลา มาตีนะครับผมติดทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ พอมีเวลาเราก็ตี โอ้รับถังเลย
ยัง โอเค
ไปเดี๋ยว
สุดเส้นพอดีเลย
เสร็จยัง
เสร็จ
เดี๋ยวขอลงนะครับผมเดี๋ยวไปถ่ายดูข้างล่างนะครับผม ไปครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับผม ไปครับ สับตะไคร้ด้วยแล้วก็ ช่างโอคนล่าผึ้งด้วยนะครับผมฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับผม ไปครับผม ลงดีเด้อ นี่ไม่ใช่จุดกันผึ้งนะครับผม กันยุงยุงเยอะนะครับ เหนื่อยไหม
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเลยร้อน
อีตอนมาใหม่ๆก็ดูดีดีนะครับผมนี่
สภาพอย่างกับหมา
คักเลย <laughs> เนี่ยครับผม เนี่ยครับผม แก่นะครับผม ที่ได้มาเนี่ยครับผมรังใหญ่จริงๆไหนดูน้ำนะครับผม
นี่ไม่ใช่น้ำนะครับ
โอ้โหน้ำ
โอ้
ไม่ work เลย ทำไมไม่ได้น้อยอย่างวะเนี่ย
โหน้ำ
ก็มันแก่หมดแล้ว
โอ้
ดูดกินนั่นนะเนาะฝนตกเนาะช่วงฝนตกเนาะ
จูด
หมดท่าเลย ไปเดี๋ยวไปเอาอีกลังครับผม
หมอตัดนี้หน่อยเลย
ไปครับสวัสดีครับผม
เอาเนี่ย
นี่ดูกล้องกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอลุ้นครับผม
นี่
กินดิเนี่ยน้ำเนี่ย
รอต่อไปครับ
เออกินดินะ
ไม่ได้ตัดเองเลย
โอ้โหหมอมึงเล่นอะไรเนี่ย
ไปครับ
ข้าวอยู่ควาย